สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับสายสัญญาณนะครับของ ugreen ตัวนี้นะครับกับสายสัญญาณของทีวีนะครับตัวนี้เป็นแบบที่เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นของอายุประมาณสัก10 กว่าปีนะครับถ้าเกิดสังเกตดูดีนะครับตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรร่องรอยนะครับของความเป็นสนิมขึ้นแต่ของ ugreen ที่พี่อันซื้อขึ้นมาใหม่ๆนะครับก็จะมองเปรียบเทียบกันนะครับว่าคุณภาพเสียงแตกต่างกันยังไงนะครับก็แต่ก็อย่างแรกต้องขอบอกนะครับ ugreen เนี่ยประมาณ100 บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้15 ปีแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าตัวนี้เกือบ อาจจะถึง20 ปีด้วยนะเพราะตั้งแต่บ้านหลังเก่าของพี่อันนะครับก็อาจจะเกิด20 ปีนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยประมาณสักเกือบ500นะครับซื้อในยุคนั้นก็นะครับเรามาดูนะครับว่าของที่มันต่างกันเกือบ4 เท่ากว่าๆนะครับพอผ่านไปเวลาแล้วไปเนี่ยคุณภาพจะดีขึ้นหรือเปล่าโอเคครับเราจะทดสอบโดยการเปิดผ่าน เพลงนะครับ ก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงของพี่รัตเกล้ามรดิตนะครับชื่อว่าแด่คนที่ฉันเคยรักนะครับ เป็นเพลง ที่ใช้อ้างอิงได้ด้วยนะ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสายของ ugreen นะครับก็คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเพลงแด่คนที่ฉันเคยรักนะครับต้องเอาเป็นเวอร์ชั่นที่ของ อะไรอ่ะ I Can See ด้วยนะเพราะว่าตัวนั้นอ่ะเป็นเวอร์ชั่นที่พี่รัตเกล้านะครับร้องกับพี่หนึ่งจักรวาลนะครับคือพี่หนึ่งจักรวาลเนี่ยเขาเล่นแต่คีย์บอร์ดให้นะครับแล้วก็แบบเป็นเพลงที่สะอาดมากเลยก็คือว่าเฮ้ยเสียงของพี่รัตเกล้าก็สูงนะครับแล้วก็สาย ไอ้คีย์บอร์ดอ่ะก็เป็นเสียงที่แบบสะอาดเรียบๆง่ายๆดังนั้นเนี่ยเป็นการ reference อย่างหนึ่งได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดสายสัญญาณที่ดีนะมันจะต้องไม่มีขยะอะไรหรือเสียงแบบเข้ามานะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยพี่อั้นผมได้ยิน เสียง checker ในเนี้ย แสดงว่าน้องโดนตัวไหนไปสักตัวแหละครับหรือก็เพราะมันไม่มี checker นะครับมันมีแค่เสียงคนร้องกับคีย์บอร์ดแล้วก็มีเสียงตบมือนิดหน่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกับสายสัญญาณของ ugreen นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเพลงเพลงเดิมนะครับ
I can see your voice. แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับสายสัญญาณ2ตัวนะครับก็คิดว่าทุกคนคงจะเห็นความแตกต่างนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูกันเองนะครับเพียงก็จะไม่ตัดสินนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับก็แต่จะบอกว่าสาย2ตัวนี้ราคาแตกต่างกัน4เท่านะครับตัวแรกนะครับ400กว่าบาทนะครับตัวที่2นะครับugreenเพิ่งซื้อมาใหม่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปตัดสินใจดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับก็ไม่ตัดสินนะครับคลิปนี้ก็ เป็นวิทยาญาณนะครับแต่พี่อันเชื่อว่าให้ทุกคนอ่ะเห็นความแตกต่างนะครับเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีที่ต่างกันนะครับคุณภาพที่ต่างกันแล้วก็สายที่ต่างกันอยู่ในราคาที่ต่างกันโอเคครับพอจบคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ